หนูกำลังจะกินสิ่งนี้ค่ะหนูเขาจะมีซองดำกับซองแดงใช่ไหมทุกคนเตือนหนูว่าอย่าใส่ซองแดงหมดซองแต่ว่าหนูก็อยากจะรู้เหมือนกันว่ามันจะขนาดไหนกัน อุ้ยพูดก็พูดนะไอซองดำก็เผ็ดแล้วนะแต่ไอซองแดงนี่น่าจะเป็นตัวพริกที่เขาแบบว่าได้ใส่คำเตือนไว้นะคะว่าอย่าหาทำอย่างนี้นะแต่เรา <laughs> กลัวที่ไหนเล่าคิดว่าฉันกลัวแกอย่างนั้นเหรอใส่หมดเลย <laughs> ฮ่าฮ่า เอาละได้เวลา เซโน แล้วมันก็ไม่ได้ค่ะ มันก็ไม่ได้ขนาดนั้นนะก็ไม่ได้ขนาดนั้น ใครมันคิดส่วนนี้ออกมาฮะ